ปัจจุบันเราไม่คิดว่าเราเป็นรายการประกวดเราคิดว่าเราขายโชว์เราเป็นรายการที่ให้ความบันเทิงกับคนดู ปีแรกๆเนี่ยทำรายการดีแบบโหโลกสวยทุกคนรักกันแบบว่าคนไม่พูดถึง
โตโยต้าแคมรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่พูดอีกครั้งก็เพราะว่าวันนี้เป็นตอนที่ 2 ครับสำหรับ Celeb TV The Journey of Celebrity ครับตามติดชีวิตของเซเลบระดับ A-list ของประเทศไทย สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าครับเข้มข้นสนุกสนานกันในทุกๆ สัปดาห์แล้วก็ได้ความรู้กันไปด้วย รวมถึงแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับได้ sit down and talk กันอย่างจริงจังนะฮะหลังจากที่หลายคนเคยเห็นภาพเขาในแง่มุมต่างๆนะครับแต่ว่าวันนี้เราได้รู้จักกับตัวตนของคุณกรณ์ ณรงค์เดชกัน ติดค้างจากเมื่อวานนี้ครับสำหรับกระแสซึ่งกำลังเป็นที่นิยมกันมากนะครับกับรายการทีวีรวมถึงรายการการประกวดร้องเพลง 100% ของคนไทยครับอย่าง KPN Awards นะฮะ กำลังเข้มข้นมาก แล้วก็กำลังเป็นกระแสโซเชียลดราม่าอยู่เยอะแยะมากมาย ถึงความดราม่าที่เกิดขึ้นกับรายการ แล้วบางคนบอกว่า เรื่องจริงเหรอ ยังเรียกว่าเรียลลิตี้ได้อยู่ไหม มันคือละครหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ถามให้ทั้งหมดนะครับ รวมถึงนี่แหละนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ดูซิว่า KPN Award ที่ผู้ชายคนนี้นำขึ้นมาปัดฝุ่น ชุบชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยมือของเขา เขารู้สึกยังไงกับมันบ้าง มันต้องมีอยู่แล้วล่ะ คนพูดว่าแบบคุณหนูมาทำงาน ลูกคนรวยทำงาน โอ้ยอย่างเงี้ยเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอหรอก
ไปขายก็ไปขายเองซึ่งไปขายแรกๆก็ต้องแบบคลานเข่าเข้าไปเลยอะไรเงี้ยคือเราก็แบบต้องให้รายการอยู่รอด สมัยก่อนใช้เงิน 4-5 ล้านไปแต่ปัจจุบันพอมันเป็น 12 13 ที่มันใช้เงินแบบ100 ล้าน150 ล้านคือมันใช้เงินเยอะมาก ปัจจุบันเราไม่คิดว่าเราเป็นรายการประกวดเราคิดว่าเราขายโชว์เราเป็นรายการที่ให้ความบันเทิงกับคนดู
KPN ตั้งใจจะสร้างดราม่าเป็นเพศที่ 3 บ้างล่ะชีวิตลำเค็ญต่างๆมานำเสนอเรียกเรตติ้งทำออกมาให้มันเป็นเหมือนละครแต่งเรื่องหรือสร้างเรื่องหรือเปล่า
ครับ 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 คือจริงๆแน่นอนทุกรายการต้องการเรตติ้งรายการผมก็ต้องการเรตติ้งปีแรกๆเนี่ยทำรายการดีแบบโหโลกสวยทุกคนรักกันแบบว่าคนไม่พูดถึง
ตอนนั้นกลัวไหมว่ามันจะพังคามือ KPN Award เนี่ย
ครับ
ต้องถือว่าเป็นการประกวดที่น่าจะยาวนานที่สุดในประเทศไทยอ่ะ
ใช่ ใช่คือถ้านับเป็นซีซั่นปีนี้คือครั้งที่24แต่ถ้านับปีจริงๆเนี่ยคือ30กว่าปีแล้วเพราะว่าเริ่มปีแรกคือปี2527ครับ
ครับมันเริ่มต้นจากอะไร
ย้อนกลับไป30กว่าปีที่แล้วเนี่ย
อือฮึ
เวลาแบบที่บ้านไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยครับคือตอนนั้นแบบญี่ปุ่นจะแบบ
อือฮึ
เฟื่องฟูมากไปที่ไหนถ้าเป็นพาสปอร์ตญี่ปุ่นทุกประเทศได้เข้าหมดแต่เป็นพาสปอร์ตไทยนี่ก็จะถูกกัก <laughs> ถูกตรวจแม่ก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบทำไมคนไทยถูก treat อย่างนี้อะไรเงี้ยครับแบบว่าแบบคนไทยก็มีดีๆเก่งๆเยอะก็บอกจะทำอะไรดีก็เลยแบบคิดมาว่าทำไมเราไม่ทำประกวดร้องเพลงเสียงดีเนี่ยมันไม่ต้องมีต้นทุนอะไรเลยคือพระเจ้าให้มาคุณก็ร้องดีก็คือแบบตอนนั้นคือเริ่มแรกนี่มันเป็นเหมือนแบบแค่กิจกรรม
อือฮึ อือฮึ
CRM ของที่บ้านอะไรเงี้ยก็เหมือนว่าทำประกวดหนึ่งรอบพอผู้ชนะมาแล้วก็ส่งไปแข่งที่ญี่ปุ่นส่งไปแข่งที่อะไรเงี้ยก็แบบเหมือนเป็น
อืมเพราะมันมีเวทีต่อยอด
ใช่ก็คือเหมือนเป็นชื่อเสียงให้ประเทศไทยแล้วก็แต่สมัยก่อนเราไม่ได้เป็นค่ายครับคือเหมือนประกวดเสร็จก็
อืม
ค่ายนู้นค่ายนี้อยากได้ก็จบกันไปอะไรเงี้ยครับอันนั้นคือเป็นที่เริ่มมา
ครับผมซึ่งจริงๆเราก็สร้างซูเปอร์สตาร์ระดับประเทศเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ
พี่เบิร์ดก็มาจากที่นี่
พี่เบิร์ดพี่คิมทาทาหนูนาเมย่าก็ใช่นะครับเมย่าประกวดรุ่นเด็กครับ
อ๋อเหรอ
พี่ตั๊กลีลาเจเน็ตเขียวไอ้ฟอร์ดศพชัยอุ้ยลวิวันแม่แอนนันทนาพี่รัดเก้า
อ๋อเหรอโอ้ยตายแล้วไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
น่าจะจับมารวมแบบว่า <laughs> รวมดาวซะหน่อยนะถ้าทำได้จะเจ๋งมากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่จริงๆคือแบบเยอะเยอะมาก
แล้ว มีช่วงหนึ่งซึ่งหยุดไปด้วย
ครับ ก็คือทำมาแล้วก็แบบว่าเหมือนเป็นกิจกรรมที่แบบว่าทำปีละครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าหลังๆก็คือเหมือนแบบว่า
ตอนนั้นทำไมหยุดฮะ
ก็ไม่ค่อยมีคนทำ <laughs> ตอนนั้นคือแบบว่าก็แบบไปมาไปมาจนมาเริ่มอีกทีหนึ่งนะตอนนั้นที่กับทางช่องเดิมเนี่ยเขาบอกว่าแบบเขาอยากให้เอาโปรเจกต์เนี้ยกลับมาทำช่วงนั้นมันเป็นกระแสเรียลิตี้ไงพี่อ่านเขาก็บอกว่าโอเคแต่ให้เวลาแบบ12เทปนะอะไรเงี้ยก็คือแบบ
อืมอืม อืม อืม
ก็ทานข้าวที่บ้านแล้วก็คุยกันว่าแบบ ก็มันจะปรับยังไงสมัยก่อนเราทำรอบเดียวแล้วก็จบกันไปอะไรเงี้ยผมก็
ใช่ออกอากาศครั้งเดียว
ใช่ผมก็ออกไอเดียโอ้ยต้องทำอย่างงู้นทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แบบนี้จะสนุกต้องมีอย่างนี้ตอนทุกคนก็มองหน้ากันบอกอ่ะแล้วใครจะทำพี่ชายคนโตงั้นเราเอาไปทำกันแล้วกัน เข้ามาทำปีแรกปี ซีซั่นที่19ซึ่งยอมรับจริงๆว่าตอนนั้นคือก็แบบงงงงอยู่หลายปีมากกว่าจะแบบจับทางถูกว่าสุดท้ายมันต้องอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ท่ามกลางกระแส
ครับ
ทั้งรายการทีวีที่แข่งกันแบบเลือดสาดกระเซ็น
ครับ พี่อ่านทราบใช่ไหมว่าปัจจุบันประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการประกวดร้องเพลงเยอะอันดับหนึ่งของโลก
จริงป่ะ รายการทีวีที่มาประกวดเนี่ยแล้วเนี่ยพอพูดแบบนี้แล้วอ่ะ
ยิบย่อยทั้งหมดเนี่ยที่ ครับ
ซึ่งตอนที่กระโดดลงไปเนี่ยมันก็มีรายการอื่นตอนนั้นกลับมามีกระแสอยู่แล้วนะเราคิดว่าเราจะ
ครับ
ต่างจากเขายังไง
ตอนที่ที่บ้านตกลงกันว่าให้ผมไปทำอะไรเงี้ยผมก็บอกก่อนว่าผมก็บอกคุณแม่เลยว่าเออผมยินดีนะอะไรเงี้ยแต่ผมมีข้อแม้หนึ่งอย่างนะผมจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะโอเคหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ
เออก็ได้ก็ลองทำดูอะไรเงี้ยคือถามว่าพอมันเป็นแบรนด์ KPN มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับพูดตรงๆเพราะว่าข้อดีคือแน่นอนคือแบบใบบุญที่ทำมาหลายปี
อือฮึ
ในเรื่องของ branding แข็งแรง แต่ในขณะเดียวกันคือความที่แบรนด์แข็งแรงมาก คนก็จะติดภาพแบบว่าแบบ KPN มันต้องเป็นแบบเนี้ย
ของเดิมเป็นยังไงแล้วตอนที่เราเข้ามาเราคิดว่า
ครับ ครับ
เราจะเปลี่ยนยังไงตอน
คือมันเป็นคำถามคาใจทุกคนไม่ใช่รายการ KPN ทุกรายการว่าแบบสุดท้ายอะไรมันสำคัญที่สุดสำหรับการประกวดร้องเพลงเมืองไทยระหว่างเสียงดีกับหน้าตาดี มันก็เป็นเหมือน question ที่มีมาตลอด เราทำรายการคือเราก็แบบต้องให้รายการอยู่รอด สมัยก่อนรอบเดียวจบกันไปโอเคแบบใช้เงิน 4-5 ล้านจบกันไปแต่ปัจจุบันพอมันเป็น 12 13 ที่มันใช้เงินแบบ100 ล้าน 150 ล้านคือมันใช้เงินเยอะมากอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องทำให้รายการอยู่รอดก็คืออยู่ด้วยอะไรอยู่ด้วยสปอนเซอร์
อือฮึ อือฮึ
สปอนเซอร์เขาดูจากอะไรก็ดูว่า1โอเคแน่นอนเรตติ้งรายการมีกระแสไหมคือสมัยก่อนมันก็จะแบบว่าแบบคนที่เสียงดีเนี่ยครับระหว่างประกวดคือโอ้แน่นอนกระแสดีระหว่างคนดูคนพูดถึง
อือฮึ
แต่พอจบแล้วเนี่ยมันก็น่าเศร้านิดหนึ่งว่าคือแบบด้วยสังคมประเทศไทยเนี่ยคือแบบคนที่มีความสามารถจริง ๆ แต่ไม่มีหน้าตาเนี่ยมันไม่ค่อยมีงานต่ออะไรเงี้ยครับพอไม่มีงานต่อหายไปลูกค้าก็จะรู้สึกว่าแบบเออรายการไม่
อือฮึ
work เพราะเด็กจบแล้วเด็กหายไปอะไรเงี้ยครับ
เพราะเหมือนทุกอย่างจบไปพร้อมกับรายการ
ถูกครับพอปีแรกก็อย่างที่บอกพี่อย่างผมก็งงนะพอแบบว่าพอเอาจะเลือกอะไรดีว่าจะเลือกหน้าเลือกเสียงเลือกหน้ามากคุณภาพของการร้องมันก็ตก
อืม
พอไม่เลือกหน้าคนก็ไม่ดู
อือฮึ
ก็แบบ จะเอายังไงดีไหนๆมันก็แบบเป็นคำถามที่ค้างคาใจทุกคนทำไมเราไม่แบ่งไปเลยแล้วก็ประกาศไปเลยว่าแบบ5คนเนี่ยเราจะเลือกจากเสียง5คนเราจะเลือกจากหน้าแล้วสุดท้ายคนดูก็ไปเลือกเองก็แล้วกันว่าเขาอยากได้อะไร
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยเป็นรายการที่แบ่งฟากชัดเจนแล้วคุณก็โหวตเอาละกันว่าคุณจะโหวตแบบไหน
ใช่ชัดเจน ใช่แง่ลูกค้าก็เลยบอกเออรู้สึกว่ามัน work เพราะว่าอะไรคนที่ชอบเสียงดีก็ได้ดูอยู่แต่ในขณะเดียวกันจบมาพวกที่หน้าตาดีก็ไปเป็นดาราก็เห็นมีผลงานมีการต่อยอดมันก็คือเหมือนได้ทั้งสองอย่างอะไรเงี้ย
จะมีไหมสักคนมาเปลี่ยนชีวิตอย่าทิ้งกันไปได้ไหม เธอรู้ฉันอยู่ไม่ไหว
อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี
เรามีความตั้งใจไหมว่าเราเห็นรายการนี้
ครับ ครับ
อยากให้มันเป็นอะไรขึ้นมาสำหรับสังคม
ครับถ้าถามผมส่วนตัวว่าเรื่องร้องอ่ะคุณภาพยังเหมือนเดิมในฝั่งร้องนะเพราะว่าแต่ที่คนรู้สึกแตกต่างเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยประกวดรอบเดียวประกวดรอบเดียวแปลว่าน้องๆที่เข้ามาประกวดเนี่ยเขาร้องเพลงเดียวซึ่งเป็นเพลงที่เขาซ้อมมาทั้งปีเพื่อมาประกวดในปีนั้นๆแต่ปัจจุบันพอมันกลายเป็น
อือฮึ
12 วีค 1คน ชัวร์ๆถ้าคุณอยู่ถึง week สุดท้ายคุณต้องร้องอย่างน้อย 12 เพลง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่แบบคนเราจะถนัดทุกเพลงทุกประเภทอะไรมันก็ต้องมีแบบกราฟขึ้นลงขึ้นลงบ้างซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของการประกวดเรียลิตี้เพราะว่าไม่งั้นถ้าคนนี้ร้องดีทุก week มันก็เหมือนเป็นตัวเต็งมาตลอดมันก็แบบไม่ลุ้นแล้วอะไรเงี้ย
ก่อนทำ ถือว่า
ครับ
หลากหลายมากอะ
ครับ
ทำทั้งธุรกิจทำทั้งบันเทิงทำ
ครับ
จริงๆแล้วคือเราให้เปอร์เซ็นต์กับการทำงานของเราอยู่ตรงส่วนไหนมากที่สุด
จริงๆคือทุกงานที่ทำอันดับแรกเลยผมบอกเลยว่าคือผมต้องทำอะไรที่ผมรักเพราะว่าถ้าผมไม่รักผมทำไม่ได้พอเรารักแล้วเราอินกับมันเนี่ยมันแบบมันไม่รู้สึกว่าเป็นงานอะไรเงี้ยก่อนนอนเราแบบก็จะคิดว่าเอ้ยมันควรจะทำอย่างงู้นทำอย่างงี้พอมันให้ใจมันนะครับ
3 เดือนเราเตรียมงานนานแค่ไหนฮะ
จริงๆมันต้องเตรียมทั้งปีครับคือบอกว่าสมมติว่าจริงๆคนบอกว่าอยู่บนในจอแค่3เดือนแต่จริงๆก็คือว่าพอจบประกวดปุ๊บก็คือต้องดันคนที่ชนะต่อว่าจะไปทางไหนพอดันผ่านไปสัก3เดือนแล้วก็ต้องเริ่มทำแพ็คขายสปอนเซอร์ของซีซั่นต่อไป recruitment ของคนซีต่อคือจริงๆมันทำทั้งปีอะครับ
บางกระแสนะฮะจากโซเชียลเหมือน KPN ตั้งใจจะสร้างดราม่าเพื่อที่จะเรียกเรตติ้งทำออกมาให้มันเป็นเหมือนละครแต่งเรื่องหรือสร้างเรื่องหรือเปล่า กรรมการทำไมเขาบอกว่าเอากรรมการอะไรเนี่ยเป็นดาราแต่มาตัดสินการประกวดร้องเพลง
อิตาเลียน Travertino ถือว่าเป็นสินค้าที่โดดเด่นที่สุดของ Artifact Porcelain Tile ตัวหนึ่ง เป็นสินค้าใน Patent ของ Mr. Carlo Artifact เราเข้าใจในเรื่องของความสวยงาม และที่สำคัญเข้าใจในเรื่องของจุดอ่อน คุณสมบัติที่มีปัญหาของหินธรรมชาติ นั่นเป็นที่มาของการพัฒนา Product นั่นเป็นแนวคิดหลักของผมและคาร์โลสที่ร่วมกันพัฒนา product ตัวนี้ขึ้น เราสามารถพัฒนา product ที่ให้ความรู้สึกให้ผิวสัมผัสที่เหมือนหินทราเวอร์ทินได้มากที่สุด แต่ในเวลาเดียวกันค่าความดูดซึมน้ำถือว่าต่ำที่สุด และที่สำคัญราคาถูกกว่าหินทราเวอร์ทินถึงครึ่งหนึ่ง
สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งเสียงเพลงและความรักอันแสนหวานกับละครบรอดเวย์ในความทรงจำ มนต์รักเพลงสวรรค์ The Sound of Music ในรูปแบบภาษาไทย เปิดแสดงวันที่ 2 เมษายน ณ เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ จำหน่ายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สนับสนุนโดย
ร้านเนี้ยเด็ดป้าเผ็ดเผ็ดจัดมา อย่ากลัว เผ็ดยักษ์ต้องทนยักษ์ เอ้าเย็นเย็นยักษ์ครับ
ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ด สู้ด้วยเย็นเย็น ยักษ์
ความรู้สึกที่พิเศษเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้
ใกล้ถึงหรือยังคะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะทันแน่นอน
สำหรับผม ผู้นำ ทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
Cause all of me loves all of you.
ไปทำอะไรมาเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ
ก็นี่ไง
แล้วมันไงอ่ะ
โห มันจะทำให้
ดื่มเลยแล้วกัน กาแฟเนเจอร์กิฟ
สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งเสียงเพลงและความรักอันแสนหวานกับละครบรอดเวย์ในความทรงจำ มนต์รักเพลงสวรรค์ The Sound of Music ในรูปแบบภาษาไทย เปิดแสดงวันที่ 2 เมษายน ณ เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ จำหน่ายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สนับสนุนโดย